อยากฮู้ว่ามันสุกบ่สุกเนาะอันบีบเบิ่งมันอ่อนๆก็โอเคละสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Action พาเที่ยว ซึ่งว่ามื้อนี้ก็อยู่ในช่วง Action ลงครัวเนาะซึ่งว่าเฮาบ่สามารถออกไปถ่ายทางนอกได้เฮาก็เลยถ่ายจัดเมนูพิเศษขึ้นมาคือเมนูอ่าเฮ็ดช่วงเฮ็ดอาหารเนาะซึ่งว่ามื้อนี้มาในของมาในเมนูของข้าวปุ้นน้ำยาป่าแบบเครื่องจัดแน่นกว่าเก่าเนาะตามคำเรียกร้องเออตามคำเรียกฮ้องของทีมงานเพิ่นว่าบางคนก็ยังบ่ทันได้ซิมเทื่อเนาะซึ่งว่าเฮ็ดไปเทื่อก่อนนี่แบบว่าได้การตอบรับที่ดีหลายแบบว่าเพิ่นแซ่บแฮงบ่พอกันกินมื้อนี้ก็เลยว่าจัดให้แบบแน่นๆไปเลย ซึ่งว่าสูตรนี้ สูตรนี้จะเปลี่ยนไปเนาะน้ำปลาแดกเด้คือบ่มี เออ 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 โอเคแล้วเฮาก็มาก่อนเลย สูตรแล้วนี่ก็คือว่าเฮาจะเอาเครื่องไปต้มเบิดเนาะแต่ว่าสูตรนี้บ่บ่แม่นแนวนั้น ซึ่งว่านี่เลย ทุกคนเห็นเนาะว่าเฮากี้หยังอยู่ นี่เลยบ่แม่น <laughs> สงสัยช่างภาพเฮาแบบจะจะติดหลายเกินไปละติดหลายเกินไปละเนาะเออ นี่เนอะอันนี้เฮาจะเอามาเผาก่อนขิงข่าตะไคร้หัวสิงไคบ่มีเนาะซึ่งว่าขอทีมงานแน่หัวสิงไคบ่มีโอเค หัวสิงไคเนาะซึ่งว่าแบบอันนี้ ตัวนี้เฮาจะทำการเผาก่อนเนาะส่วนอันนี้ อันนี้ส่วนมะเผ็ดกระเทียมหอมเฮาจะเฮ็ดทำการคั่วแต่ว่าตัวนี้เฮาเผาตัวตัวมันใหญ่ก่อนเนาะซึ่งว่ามันอันนั้นได้กระชายนี่เฮาก็น่าจะน่าจะคั่วคั่วเอาซะ และมื้อนี้เฮาก็จะบ่จะบ่มีการตำใดๆทั้งสิ้นเนาะแมงวันก็หลาย <laughs> แบบว่า อันนี้บ่ต้องย้านเด้อบ่ต้องย้านโรคอิหยังก็อย่าเพราะว่าเฮาสิทำการลงในหม้อช่วงรอท่าตัวนี้ก็โอเค อยากรู้ว่ามันสุกบ่สุกเนาะอันบีบเบิ่งมันอ่อนๆก็โอเคละโอเค หลังจากเฮาจีพอมันหอมเนาะเดี๋ยวเฮาสิทำการอัน อันนั้นสิทำการเอามาต้มอีกบัดหนึ่งเพื่อที่ว่าเฮาจะเอาลงหม้อตัวนี้เฮาจะหั่นเพื่อว่าเฮาจะเอามาปั่นเนาะตัวนี้เฮาจะบ่มีการล้างเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาล้างมาแล้วเรียบร้อยละเฮาสามารถกินได้เลยเห็นบ่ท่านผู้ชมแบบกลิ่นหอมของนี่เนาะมือก็จะแหล่น้อยนึงเนาะบ่เป็นหยังมันฮะก่อนนั้นเด้เดี๋ยวสิปลูกใหม่กันเอามาอีกสองหัวดู ตอนนี้ เพื่อความหอมเนาะ โอเคข่าเนาะ ซึ่งว่า ขอแบบ โอเคเนาะ อันนี้เราขอหั่นแบบนี้เลย เพราะว่าเราจะเอาเข้าเครื่องปั่นเนาะ ทำการ คั่วคั่ว คั่วเลยใส่เลยเนาะ
ใส่หยังแน่คั่วนี่
เอ่อใส่กระทะ ถูกบ่ใส่กระทะใส่กระทะคั่ว จบเนาะ อันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องแน่นอีหลีเนาะเบิ่งจ้ะ <laughs> เครื่องแน่นเนาะแน่นแท้แน่นว่า ต่อไปก็ซอยอันนี้ก่อนลงหม้อ เอ่อฮู้แล้วฮู้แล้วโบที่มาของโบของขวัญวันเกิดจากนาริสลา ซึ่งว่าน้องตาน้อยเพิ่นใจดีแฮงเห็นเห็นแมรี่อยากได้เนาะ เออปลาแหลกอันนั้นนะปลาแหลกอันโต เออปลาแหลกลิบ ปลาแหลกลิบอืมแหลกลิบแหลกลิบ อันนี้ก็ใส่ใส่หม้อ ใส่หม้อใส่หม้ออันนี้ก็ใส่หม้อนะคะ
ทุกบ้าน
แซ่บนัวเนาะแซ่บนัว หับห้องได้เลย อันนั้นต้นหอมนี่ก็บ่อันพาให้แน่เนาะ <laughs> เห็นว่าสิปั้นกับ ผู้ซอยผู้ซอยผู้ซอยแบบ
ซอยเสื้อ
เออบ่เขาเจ้ายัน แบบว่าเมื่อน้องๆขอมาเนาะปลาแหลก อันนี้เลี้ยวอีหลีเด้อนี่เด้อ <laughs> แบบเลี้ยวเลี้ยวแฮง เลี้ยวแฮงเนาะ ปาดกินกับแบบสุดยอดเลย
ยืนมันรถผมเอง
เริ่ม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 หิวแล้ว
ปาดตอนแบบว่าตอนแบบ ตอน สุดยอดเลย
เอา เอานี้เลย
ตำตอนกับมาเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยจังซี่ล่ะเด้
เจาะเมียนะเออว่ามันเจาะเอาคนนั้นนะ
จอเอาเอื้อยเด้อว่าสิจอเอาเมียตัวเองว่าเอาบ่แม่น
จ่ายาเล็บพุก
โอ้ยจังได๋
แดงเลย
โอ้ย
เอามือจับเอาได้ป่ะ
มันก่อดัง
ตามใช้มะขาม
มันต้องใส่มือเนาะ
แม่น
ตัวนี้แล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิขอทำการเทเลย เทเนาะ ตัวนี้ต้มเลย แล้วแล้วเนาะเมนูไออย่างหนึ่งต่อไปเฮาก็สิคั่วบักเผ็ด คั่วบักเผ็ดก่อนนะโอ้ยอีสาเด้เนาะ เออ แล้วก็ อ่าตัวนี้มีอัน กระชายขิงข่า กระชายขิงข่าหัวฉิงไคเฮาใส่เออหัวฉิงไคเฮาใส่ไปแล้วนะซึ่งว่าเฮาจะเฮ็ดน้ำต้มไปก่อน ต่อไปเฮาก็คั่วเผ็ดน้อยนึง
ใส่หมูแล้ว
ทีมกองเฮาเกกันอย่างใหญ่ อันนี้ก็เรียบร้อยเนาะ โอเค
ถึงแล้วชิมิแมทกับซับมิดเนาะ
นัดกระซับมิด
แรนดอม
แรนดอมแรนดอม
ถึงเมียไผ่แล้วกันแล้ว
โอเคตอนนี้ก็ทาให้หม้อมันเดือดเนาะ หม้อหม้อเฮาได้เดือดแล้วเนาะว่ามันทำการเดือด <laughs> ว่ามันเฮ็ดคอดเนาะว่าแม่น <laughs> โอเคต่อไปเนาะเฮาสิเอาปลา ลงเลยเด้อ เฮาขอใส่มือเนาะซึ่งว่าการนั้นเทคนิคการลงปลาเนาะเฮาต้องอัน เอาเอาหัวมันลงก่อน ปลากำลังสิลอยน้ำลง เรียบร้อยเนาะซึ่งว่า นี่ ตัวที่สองเนาะเครื่องมือนี้เครื่องแน่นอีหลี อู้เดือด เดือดแล้วมาเลยเจาะเลยเจาะปินปิน ปลามันดิ้น <laughs> ปลาเป็นเนาะปลาสดเออเห็นบ่มันดิ้นอยู่แสดงว่าปลาสดอยู่ อ่าแล้วช่วงรอทานเนาะเดี๋ยวเฮาขอเอาเครื่องเคียงขึ้นมาปั่น เอานี้เลยเอาเอานั่นลง
โอ้ป่าสุกไว้ขนาดแป๊บเดียว
บ่บ่มันบ่ได้สุกได้นี่
สุกอ่ะ
เออ
ซัวลงฮอบสองแบบไปแล้วนี่แล้ว
เออ หอบสองนี่เสียซื้อเบิด
ใช่ได้เหรอ
เดี๋ยวเฮาขอเฮาขอเฮา ขอจัดการ โทษเด้อ อันนี้เอาออกเลยมันนั่นคาว ตัวนี้เฮาขอเอาเครื่องเคียงไป ไปทำการบดบดบด เฮาสิเริ่มทำการเฮ็ดพริกแกงแล้วเนาะพริกแกง ตัวนี้เผ็ดพริกแกง เพราะว่าปลานี่เฮาขอต้มเปื่อยก่อนน้อยนึงกล่องเลยอันนี้มันบดแล้วมันก็บ่ต้องตองยากเนาะ ใหญ่โพดติบ่
ต้องให้รู้อาจารย์ตัดก่อน
ต่อไปใจปลาเนาะปลาซึ่งว่าแบบ เราจะเราเอาแต่ซีนมันคือเก่า ตีนไก่เดี๋ยวเราขอเอาลงไว้ก่อน อันนี้เราต้มเลยเนาะต้มถ่าเครื่องมันจะหลายน้อยนึงเนาะเดี๋ยวเราขอใส่น้ำมันหลายน้อยนึง ผัดก่อน ผัดลงไปเลยเด้อ ตอนนี้ กำลังมืดแล้วเนาะ <laughs> เฮาเฮ็ดตั้งแต่สวยเนาะจนฮอดมืดแล้วก็ยังบ่ทันได้กินเฮาขอใส่เกลือเนาะ เกลือลงไป เพื่อความแซ่บนัว นะ เฮาบ่ต้องย้านเนาะเพราะว่าเฮาสามารถแบบ สามารถแบบเพิ่มน้ำได้อีกเนาะถ้ามันเค็ม ตัวนี้มันสูตรของเฮาเองเด้อเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิมันสิแซ่บส่ำใด <laughs> ปกติมันต้องใส่ซี้นปลาเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาอยากได้ texture แบบมีซี้นหมูพร้อม สโลลิ้น <laughs> แม่นละแล้วแล้วแล้วสิวะ บ่เป็นหยังโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้กะขอตักก่อน ตีนอยู่ไสว่าตีนอยู่หม้อนั่น <laughs> อ่ะ เข้มข้นหลายเข้มข้นหลายแบบ เนื้อเน้นๆ เรียบร้อยเนาะตีนนะตีนตีนแถมให้ โอเคเนาะ แบบว่า น้ำลายแตก เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อย เทคนิคการกินข้าวปุ้นที่แซ่บซอย แบบว่าแซ่บเนาะแซ่บแห้งแซ่บแห้งอันนี้ตอนเลือด <laughs> หอนหอนเดี๋ยวเอาลงคือเก่านะเปลี่ยนตอนกินเนาะโอ้แซ่บแซ่บอุ้ยท่านผู้ชมมีตอนหมูความกรุบกรุบเนาะเพราะว่าเราใส่หมูไปหมูบดตอนนี้แบบเขากินยั่วยั่วยั่วๆเนาะยั่วยั่ว
ตากล้องเผาแล้ว
รสชาติออกจังไหนเนี่ย
เอาตอนเลือดไหม
Delicious ตอนเลือด
ตักสามเทื่อระวางตลอด
ตอนเลือดหักกะค่ายไปเมื่อกี้นี้นะ <laughs> ซึ่งว่ามันฮ้อน <laughs> เดี๋ยวขอซิมตอนเลือดบาทหนึ่ง
ละลายในปาก
มันมันมัน น้ำตาแตกสำหรับ อี พี นี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนาะซึ่งว่าเป็นเมนูแบบว่าที่ผสมผสานอ่าวัตถุดิบนี่มันจะมีทั้งซี้นหมูซี้นปลาแล้วก็ตีนเนาะตีนไก่แล้วก็ลูกชิ้นหมูซึ่งว่าแบบเครื่องแบบแน่นแฮงแบบว่าอ่าถ้าเทียบใส่กับอ่าสูตรก่อนสูตรนี้จะโอเคก่อนเพราะว่ามีตอนหลายขึ้นเนาะซึ่งว่า อี พี นี้ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำยาป่าข้าวข้าวปุ้นน้ำยาป่าใส่ซี้นหมูใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นหมูสำหรับ อี พี นี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ทางแฟนเพจ Facebook Actionpro Laos ส่วนช่อง YouTube แมน Actionpro Channel ส่วนของ Chain Feed กับ Actionpro Channel คือกันเนาะอย่าลืมว่าอ่าบริษัทเฮามีระบบทีวีออนไลน์นำก็คือ Actionpro Channel ซึ่งว่าสามารถดาวน์โหลดเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ได้แล้ว ซึ่งว่าสแกนผ่านหน้าจอเฮาเลยเนาะซึ่งว่าเฮาจะเฮาจะเอา คิว อาร์ ไว้หน้าจอถึงหน้าจอเฮาสามารถสแกนแล้วก็ดาวน์โหลดยอมรับไปเด้อมันจะบ่มีอหย่างบ่จะบ่แม่นแอนจะบ่แม่นไวลงไวรัสอีหยังซึ่งว่ามันเป็นระบบของแอปพลิเคชันของพวกเฮาของ Action Pro Live เนาะซึ่งว่า อี พี นี้ก็ขอไปกินก่อนหิวข้าวแล้ว เพราะว่าเบิดมื้อเนาะมื้อนี้เมนูนี้แบบว่าเป็นเมนูที่ยาวนานที่สุดตั้งแต่ที่เฮ็ดมาเนาะซึ่งว่าก็ได้สองหม้อที่เห็นแหละ คือว่าทีมงานหลายแน่น้อยนึง โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนสบายดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาโอเค ไปแล้วนะคะ ขอกินก่อน ขอกินก่อน